เริ่มจากศูนย์ ลูกค้าก็ค้นหาเจอบน Google ได้ทำ SEO ได้ ครูเจทำให้ดูแล้ว รู้ไหมคะ ช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ครูเจลงมือพัฒนาและทดสอบระบบเว็บไซต์ เอ ไอ Premium ให้กับลูกค้าธุรกิจจริงมากกว่า สิบ แบรนด์ แต่ละแบรนด์ที่มาเนี่ย เริ่มจากศูนย์ ไม่มีแบรนด์ ไม่มีเว็บไซต์ ไม่มีชื่อเสียง และไม่มีลูกค้าจาก Google เลยสักนิด บางธุรกิจเปิดมานานกว่า สิบ ปี บางธุรกิจเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ ไม่มีเว็บไซต์ ไม่มีช่อง YouTube ไม่มีโซเชียลมีเดียสำหรับแบรนด์ครบทุกช่องทาง แล้วครูเจทำยังไง สร้างเว็บไซต์ใหม่ตั้งแต่โครงสร้าง ดีไซน์ให้ดูโปร สวย เรียบ เก็บรายละเอียด ฝังคีย์เวิร์ด SEO ทุกจุด ทั้งในรูป ข้อความ และวิดีโอ ทำระบบวัดผลออนไลน์ วัดได้จริง เค พี ไอ พิสูจน์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยยกระดับแบรนด์ให้ดูน่าเชื่อถือบนโลกดิจิตอล สร้างเพจและดูแลระบบหลังบ้านเพจให้ทั้งระบบ สร้างช่อง YouTube ด้วย เอ ไอ Cloning สร้างโซเชียลมีเดียสำหรับแบรนด์ครบทุกช่องทาง ออกแบบภาพกราฟิก ตัดต่อวิดีโอสำหรับแบรนด์ คิดคอนเทนต์ ฝังคีย์เวิร์ดหลัก คีย์เวิร์ดรอง ผลลัพธ์คือ เริ่มมีคนค้นหาเจอบน Google แบบไม่ต้องยิง ad เยอะ ลูกค้าทักมาเองทุกวัน เพราะติด SEO หน้าแรก ธุรกิจเติบโต ลดค่าโฆษณาได้หลักล้านบาท นี่แหละค่ะ เว็บพรีเมียม เอ ไอ บวกกลยุทธ์ SEO สายขาวที่ครูเจออกแบบเอง ใครอยากทำเว็บให้ปัง ไม่ใช่แค่สวย แต่ขายได้จริง สร้างธุรกิจให้โตอย่างยั่งยืน ช่วยปั้นแบรนด์ ปั้นธุรกิจ อย่ารอให้คู่แข่งแซงค่ะ สนใจให้ครูเจดูแลเว็บให้แบบครบระบบ ทักได้เลยนะ